สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซลล์น้ำนะครับอีซูซุคิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัย วันนี้น้ำก็จะพามาดูบรรยากาศนะครับ การทำ road trip นะครับ road trip คือเราเอารถไปโชว์ที่ร้านของลูกค้าที่บ้านของลูกค้าเลยนะครับสำหรับลูกค้าเจ้านี้ก็คือลำทะเมนชัยรุ่งทรัพย์ก่อสร้างนะครับ ก็เป็นลูกค้าของน้ำเอง ก็ได้ออกรถ เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าที่เป็นดัมสามมิตรไปใช้งานแล้วหนึ่งคัน ทีนี้เฮียแกเคยเปรยๆไว้ว่าแกก็อยากได้ไอตัว เอฟ อาร์ อาร์ MIXER นะครับ ก็คือไอตัวนี้แหละ ด้วยก็เลยเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เรามีกิจกรรมอย่างนี้พอดีก็เลยโทรนัดเฮียว่าเฮียครับ พอดีเราจะเอารถเข้าไปให้เฮียชมนะครับ แต่ว่าก็จะเอาเข้ามาให้ดูทั้งสองรุ่นเลย ก็อย่างที่บอกครับ เราก็ได้นำรถ FXZ สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ต่อ MIXER โม่ปูนกับตัว FRR สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ ที่ต่อ MIXER โม่ปูนอีกเช่นเดียวกัน ก็เอามาให้ลูกค้าได้ลองขับ ได้ให้ลูกน้องลองขับ ได้ลองขับ ลองใช้งานนะครับ แต่เผอิญวันนี้แผนของลูกค้าเสียมีปัญหานะครับ ก็เลยไม่ได้ลองใส่ปูนใส่อะไรวิ่ง ก็ได้แต่ให้เขาขับ feeling ทดลองดูก่อน เพราะว่าคันเดิมของเขาเนี่ยเขาจะใช้เป็นฮีโน่อยู่นะ จอดอยู่นั่นนะคันนั้นนะครับ เป็นฮีโน่อยู่เพิ่งวิ่งงานแล้วกลับเข้ามา ก็เลยให้เขาลองขับให้จับ feeling ดูนะครับผม แล้วก็มีพนักงานเจ้าหน้าที่ที่มีความสามารถรู้เรื่องสเปครถลึกๆนะครับ มาคุยกับลูกค้านะครับผมก็อย่างคันนี้ก็ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากจะลองทดสอบหรือว่าอยากจะลองขับหรือเห็นตัวจริงก็สามารถติดต่อกับเซลล์น้ำได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม ห้า เก้า ห้า สอง เบอร์ที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับผมก็เราก็จะไปบุกถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยครับ ครับผมคันนี้ก็นี่นะครับ คันที่พูดถึงอ่ะคันเล็กๆอ่ะเพราะว่างานของลูกค้าจะเป็นเข้าตอกซอกซอยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็มีแล้วก็มีดัมไอตัวรุ่น เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ ก็มีนะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาโชว์ ก็เอามาโชว์เฉพาะตัว FRR กับตัว สิบ ล้อนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เซลล์น้ำไปก่อนละครับ สวัสดีครับ โทรหาได้เลยนะครับ